วัสดีครับ ผมนายธนากร ใยสะอาด วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคาปาซิเตอร์ครับ ตัวประจุหรือคาปาซิเตอร์ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่ง ทำหน้าที่เก็บพลังงานในรูปแบบสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สร้างขึ้นระหว่างคู่ฉนวนโดยมีค่าประจุไฟฟ้าเท่ากัน แต่ละชนิดของประจุตรงข้ามกัน บางตัวเรียกประจุนี้ว่าคอนเดนเซอร์ แต่ส่วนใหญ่ๆเรียกสั้นๆว่าแคป เป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับในงานอิเล็กทรอนิกส์และพบได้แทบทุกวงจร มีคุณสมบัติตรงกับตัวเหนี่ยวนำ จึงมักใช้หักล้างกัน หรือทำงานร่วมกันในวงจรต่างๆ เป็นหนึ่งในสามชิ้นส่วนของวงจรเชิงเส้นแบบพาชีทที่ประกอบขึ้นเป็นวงจรไฟฟ้าในระบบจ่ายไฟฟ้า ใช้ตัวเก็บประจุเป็นชุดหลายตัวเพิ่มตัวประกอบกำลังให้กับระบบไฟฟ้าที่เรียกว่าแคปแบงก์ ตัวเก็บประจุบางชนิดในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกนำมาใช้แทนแบตเตอรี่ เช่น ตัวเก็บประจุยิ่งยิ่งยวด ประเภทของคาปาซิเตอร์ หนึ่ง ซี บี บี สองหนึ่ง คาปาซิเตอร์ทำจากฟิล์มโพลีโพรพิลีนบาง ใช้ในการลดสัญญาณรบกวนในวงจรไฟฟ้า และมักพบในวงจรที่ทำงานที่แรงดันไฟฟ้าต่ำ หรือในวงจรกรองสัญญาณ คาปาซิเตอร์ ซี บี บี สองหนึ่ง มีคุณสมบัติการทำงานที่เสถียร แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ การใช้ วงจรกรองความถี่สูง และวงจรขจัดสัญญาณรบกวน สอง ซี บี บี สองสอง คาปาซิเตอร์ ซี บี บี สองสอง มีฟิล์มโพลีโพรพิลีนที่หนาขึ้น สามารถรับรองแรงดันไฟฟ้าสูงได้ดีกว่า ซี บี บี สองหนึ่ง มักใช้ในอุปกรณ์ที่ต้องการความทนทานสูง และการใช้งานในวงจรแรงดันสูง เช่น ระบบไฟฟ้าในอุตสาหกรรม หรือในแหล่งจ่ายพลังงาน การใช้งาน วงจรแบบจ่ายไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าแรงดันสูง สาม ซี บี บี หกศูนย์ คาปาซิเตอร์ ซี บี บี หกศูนย์ เป็นคาปาซิเตอร์แบบฟิล์มโพลีโพร ลีน ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือเครื่องจักรที่ต้องการการเก็บประจุและการจ่ายพลังงานในเวลาสั้นๆ มักพบในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ เช่น เครื่องซักผ้า หรือเครื่องปรับอากาศ การใช้งานมอเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ สี่ ซี บี บี หกหนึ่ง คาปาซิเตอร์ ซี บี บี หกหนึ่ง ใช้ในการเริ่มต้นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าในอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็ก เช่น พัดลมหรือเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก คาปาซิเตอร์ประเภทนี้มีความทนทานสูง และทนต่อการใช้งานในสภาวะที่มีความร้อนและแรงดันสูง การใช้งาน มอเตอร์ในพัดลมไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ห้า ซี บี บี หกห้า ซี บี บี หกห้า เป็นคาปาซิเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในระบบมอเตอร์ขนาดใหญ่ เช่น เครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ หรือคอมเพรสเซอร์ ซี บี บี หกห้า มีคุณสมบัติในการทนทานต่อแรงดันไฟฟ้าและการสั่นสะเทือน ทำให้สามารถทำงานได้อย่างดีในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้งานอย่างหนัก การใช้งานควรใช้เครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่หรือคอมเพรสเซอร์ คุณสมบัติการใช้งานของคาปาซิเตอร์ ซี บี บี ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คาปาซิเตอร์ประเภท ซี บี บี เป็นคาปาซิเตอร์ฟิล์มที่ใช้ฟิล์มโพลีโพลีลีนในการเก็บประจุ มีคุณสมบัติเด่นคือมีความเสถียรสูง และทนทานต่อแรงดันไฟฟ้าสูง รวมถึงมีความต้านทานต่อการเสื่อมสภาพเมื่อใช้งานในระยะเวลานาน คาปาซิเตอร์ ซี บี บี ยังสามารถทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความชื้น จึงเป็นที่นิยมในงานอุตสาหกรรมและเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายประเภท หัวข้อ ซี บี บี สองหนึ่ง และ ซี บี บี สองสอง นิยมใช้วงจรไฟฟ้าที่ต้องการการกรองสัญญาณ ห้ามรบกวน และความถี่สูง เช่น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ในเครื่องใช้ไฟฟ้า และแหล่งจ่ายพลังงาน หัวข้อที่สอง ซี บี บี หกศูนย์ และ ซี บี บี หกหนึ่ง ถูกใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ เช่น พัดลม เครื่องซักผ้า และเครื่องปรับอากาศ ซี บี บี หกห้า เหมาะสำหรับการใช้งานในระบบที่ต้องการเก็บประจุขนาดใหญ่ เช่น เครื่องปรับอากาศ และคอมเพรสเซอร์